โอเค วันนี้นะครับ จะเป็นในหัวข้อ สอนการลงทุนใน Bitcoin นะครับ แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ ให้มันทำเงินได้เร็วๆนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ย ก็อาจจะ ไม่ค่อย คุ้นเคย ที่ผมเนี่ยเคยไลฟ์หรืออัดคลิปมานะครับ แต่จะบอกว่า หัวข้อวันนี้มันก็เกี่ยวข้อง เพราะมันเป็นการทำเงินบนออนไลน์นะครับ เป็นการทำเงินบนออนไลน์นั่นเอง แล้ว มัน ทำเงินได้ เร็วนะครับทำเงินได้เร็ว แล้วก็มันก็อยู่ ในกระบวนการของออนไลน์นั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบการลงทุน แบบ หนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นการลงทุนแบบสมัยใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเทรนด์แล้วก็เป็นโลกแห่งอนาคตและปัจจุบันด้วยนะครับ ผม จะมาบอกวันนี้จะมาสอน วิธีการลงทุน บน Bitcoin นะครับ ว่ามันทำเงินได้จริงและทำเงินได้ยังไงนะครับ แล้วมันก็ต้องมีเทคนิคกันด้วยนะครับ ผมขอเช็คภาพเสียงแป๊บนึงนะครับ ว่าภาพเสียงโอเคไหมนะครับ ใครเข้ามาก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอเช็คภาพเสียงหน่อยนึง โอเค ภาพและเสียงโอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะ โชว์กราฟด้วยนะครับ ให้เห็นนะครับว่า Bitcoin หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการต่างๆ ในการทำเงินการลงทุนนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเกริ่นแล้วก็ปูพื้นฐานคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจ แบบง่ายๆ นะครับ แล้วผมเนี่ยจะสอนแบบ ใช้ภาษาง่ายๆ ให้ เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีความรู้ มาก่อนเลยเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ ก็จะ เรียนรู้และเข้าใจไปด้วยกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะสอนแบบง่ายๆ เพราะผมเข้าใจนะครับ ผมเคยเป็นมาก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะ Bitcoin มันอะไรมันยุ่งยากต้องใช้เงินมากขนาดไหน ใช่ไหมครับ เพราะว่ารู้กันว่า Bitcoin เนี่ย มันราคามันเป็นล้านนะครับโอ้โหต้องใช้เงินล้านในการลงทุน จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมจะมาบอก ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทักทายกันเข้ามา แล้วก็จะบอกเทคนิคและบอกวิธีการนะครับ สำหรับคนที่อยากจะ เรียนรู้แล้วก็ ลงทุนกับ Bitcoin มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณฟังไปเนี่ยคุณจะเข้าใจใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฟังไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองนะครับเข้าใจเอง ผมจะเกริ่นก่อนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น currency ดิจิตอลนะครับเป็นรูปแบบหนึ่ง ที่ สามารถทำเงินบนอากาศ ทำเงินบนออนไลน์นั่นเองนะครับ เป็น currency ดิจิตอลก็คือเป็นสกุลเงิน นะครับเป็นสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนบนออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องสต็อกของ นะครับไม่ต้องขายของไม่ต้องสต็อกของนะครับทำเงินบนอากาศแบบง่ายๆนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะเท้าความเป็นแบบนั้น นะครับ มันก็ง่ายขนาดนั้นนะครับ หรือ ที่เราเคยได้ยินนะครับว่าเป็นคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับมันเป็น สกุลเงิน เป็นดิจิตอล ไม่ต้องมีธนบัตรเหมือนกับดอลลาร์หรือเงินบาทหรือเงินสกุลเงินแบบเงินเยน ไม่ต้องมีแบงค์ นะครับเป็นดิจิตอล แล้วปัจจุบันเป็นที่ ยอมรับนะครับเป็นที่ยอมรับ เรื่องความน่าเชื่อถือ ก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีการลงทุนจริงซื้อขายจริง ทั่วโลก นะครับเป็นการลงทุนในระดับทั่วโลกนะครับที่สำคัญคือมันเป็น international นะครับเป็น international ทุกประเทศ รู้จัก Bitcoin เพราะฉะนั้น เราไม่ได้เทรดหรือซื้อขาย กันในประเทศนะครับ มันเป็นสกุลเงินที่ทั่วโลกเขาทำเงินกันได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อเมริกายุโรปเอเชียหรือทวีป แอฟริกา อยู่มุมไหนของมุมโลก นะครับก็สามารถที่จะเทรดแล้วก็ทำเงินกับ Bitcoin ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกราฟกันเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับผมจะให้ดูกราฟกันเลยนะครับ ผมจะให้เห็นหน้ากราฟกันนะครับ เอาสักครู่นะครับ เดี๋ยวกราฟจะขึ้นมานะครับแล้วผมจะอธิบายนะครับ ตอนนี้ อันเนี้ยเป็นหน้าตาของ Bitcoin นะครับหน้าตาของ Bitcoin จริงนะครับเป็นหน้าตาจริงมันจะเป็นกราฟแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเห็นกราฟแบบนี้ คนที่เคยเล่นหุ้นมาก่อนเนี่ยพอจะเข้าใจพอเห็นภาพนะครับ หรือคนที่ เคยเล่นหุ้นเคยเทรดบิตคอยน์แล้วก็จะเข้าใจ แต่ ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกราฟเท่านี้นะครับถ้าเราเห็นแค่นี้เราจะดูไม่ออกนะครับว่า มันจะซื้อขาย กันตรงไหนแบบไหน จะเข้าซื้อตรงไหนจะขายตรงไหนดี จะทำเงินตรงไหนทำกำไรตรงไหน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะ ลงทุนกับมันลงทุนกับ Bitcoin เนี่ย หนึ่งปัจจัยที่เราต้องรู้ก็คือ Technical นะครับ Technical ก็คือศัพท์ ถ้าคนเล่นหุ้นจะเข้าใจ คนเล่นหุ้นในเมืองไทยนะครับหรือคนเล่นหุ้นเนี่ยก็จะรู้มันจะมี เรียกว่าข้อมูลพื้นฐานหรือ Fundamental หรืออีกอันหนึ่งก็คือ Technical ก็คือทางเทคนิคนะครับ แต่สำหรับ Bitcoin เนี่ย มันเป็นสกุลเงินมันไม่ได้เป็นรูปแบบของบริษัทหรือธุรกิจเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปศึกษาเรื่อง Fundamental หรือพื้นฐาน ของตัว Bitcoin เราสามารถศึกษาจาก Technical ใช้ Technical อ่านกราฟเป็น นะครับคุณก็ทำเงินได้ เท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเอง ขอให้คุณอ่านกราฟเป็นแล้วก็ใช้เทคนิคนะครับใช้เทคนิค ในการอ่านกราฟ แล้วคุณ หัวใจของการลงทุนหัวใจของการทำเงินมันอยู่ที่ การเข้า ซื้อ แล้วก็ การขาย หาจุดเข้าและจุดขาย อันนี้คือหัวใจ นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่ ที่เล่นหุ้น จะ ซื้อตามๆกัน ซื้อ ตามโบรกเกอร์บอกเราก็เข้าซื้อ ใช่ไหมครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ เราก็ไม่รู้จุดขายตรงไหนไง <laughs> นะครับเวลาขึ้นเราขึ้นเราก็ดีใจถูกไหมครับแต่เราไม่รู้ว่าเราจะขายเมื่อไหร่ ไม่ทราบใครเป็นกันบ้างนะครับแต่คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบเนี้ย หรือคนเข้าซื้อปุ๊บ ก็ไปอยู่ยอดดอยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จุดเข้า นะครับ ไม่รู้จุดเข้าซื้อนั่นเอง จุดเข้าซื้อเป็นหัวใจจุด ขายออกจุดออก ขายทางอะไรอันนี้คือหัวใจที่จะทำเงินกำไรกันนะครับ อันนี้คือที่มาของเทคนิคคือมีประโยชน์ตรงนี้ เราจะไม่ติดยอดดอย นะครับ ถ้าเรารู้จังหวะเข้าซื้อ รู้จังหวะขาย เราก็จะทำกำไรได้ นะครับ อันนี้ก็ได้อธิบายคร่าวๆแบบนี้นะครับ แล้วจุดออกเนี่ย ถ้าเราขายจุดออกณจุดออกเป็นเราก็ทำกำไรทางหวะ ทำกำไรได้ โดยที่เราไม่ติดยอดดอยไง คนที่ติดยอดดอยคือไม่รู้จังหวะออก ก็จะติดยอดดอย ส่วนคนส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในเมืองไทย หรือ บิตคอยน์ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะสอนว่าผมจะมาบอกเทคนิคเลยว่าถ้าคุณอ่านเทคนิคเป็น คุณก็จะรู้จุดเข้าและจุดออกเป็น เมื่อนั้นน่ะ คุณก็จะกำไร คุณก็จะเล่นแบบมีกำไร ไม่มีวันขาดทุน ไม่มีวันติดดอย เพราะคุณรู้จุดเข้าจุดออกนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาบอกว่า เทคนิคเนี่ยเมื่อผมอธิบายเกริ่นไปแล้วเทคนิควันนี้ผมจะอธิบายแบบ เข้าใจง่ายๆ แบบรวดเร็ว ถ้าเราดูกราฟแบบที่เห็นหน้าจอเนี่ย นะครับ เรายังไม่รู้เราก็ยังดูไม่ออกใช่ไหมครับทีนี้ถ้าผมจะใส่เครื่องมือ เทคนิคเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือตัวเป็นตัวช่วยนะครับมีเครื่องมือตัวช่วย ผมจะใส่เครื่องมือให้เห็นนะครับ สักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ผมจะ ให้เห็นเครื่องมือ เดี๋ยวนะครับ จะใส่เครื่องมือ เพื่อเราจะมาดูเทคนิคกัน นะครับ พอเรามีเส้นสองเส้นเนี้ย เราก็จะรู้แล้ว เราก็จะพอดูออกถูกไหมครับเดิมไม่มีสองเส้นนี้ เราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะดูยังไงนะครับ เส้นสองเส้นเนี้ยเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ผมจะบอก นะครับ มันมีสองเส้นมีความหมายนะครับ เส้นบนกับเส้นล่างคือเส้นสีฟ้ากับเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือ เป็น moving average ที่ สั้นกว่า นะครับหรือ12วันนั่นเองนะครับ เส้นสีแดง เป็น moving average ที่ยาวกว่า เส้นสีแดงนี้เป็น moving average 26วันนะครับอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้อง ไปหาที่มาว่ามันมาอย่างไง ขอให้มีเครื่องมือ คน ทั่วโลกคงทั้งคนที่เล่น Bitcoin ทั่วโลกนะครับเขาจะเข้าใจ นะครับ เขาจะเข้าใจ เขาจะรู้เทคนิคเทคนิคอันนี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้เทคนิคเนี่ยก็จะเสียเปรียบนะครับก็จะเสียเปรียบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อคนทั่วโลกเขารู้เทคนิคเรา ก็ต้องจำเป็นที่รู้เทคนิคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอมี2เส้นนี้ นะครับ ผมจะบอกว่าณปัจจุบันเนี้ย มันเป็น ผมจะบอกอย่างนี้ การเทรดไม่ว่าจะเทรดหุ้นหรือเทรดบิตคอยน์นะครับ ถ้าจะให้ทำเงิน ได้ ในการ ทำกำไร ในการ ซื้อ นะครับแล้วทำกำไรได้ดี มันต้องเทรดในช่วง ขาขึ้นหรือ ที่ภาษาหุ้นเขาเรียกว่า เป็นกระทิง นะครับหรือ bullish นั่นเองนะครับถ้าเป็น bullish หรือเป็นกระทิงเนี่ยก็คือขาขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราเทรดในช่วงนี้จังหวะนี้ ช่วงเทรนแบบนี้ มันก็จะเป็นจังหวะในการลงทุนที่ ให้คุณทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ก็ถือว่า ใครที่มาฟังใน คลิปนี้ไลฟ์นี้เนี่ยจะโชคดีมากนะครับโชคดีมากเพราะคุณจะได้รู้ว่า ช่วงเวลานี้มันอยู่ในช่วงขาขึ้น บิตคอยน์เป็นช่วงขาขึ้นนะครับหรือ bullish หรือกระทิงนั่นเองนะครับ ผมชี้ดูนะครับตรงนี้จังหวะนี้เนี่ยที่เส้นตัดกันนะครับสีแดงตัดสี ฟ้าขึ้นมาเนี่ย มันเป็นจุดที่เราต้องเข้าซื้อละ ครับที่เมาส์ชี้เป็นเส้นนี้นะครับ ตรงเมาส์ชี้นี้เส้นนี้ ตั้งแต่นี้ต้นไปก็จะเป็นขาขึ้น ตรงนี้ ถ้าใครเข้าซื้อณจุดนี้ที่ เส้นสีแดงตัดสีฟ้าเป็นจังหวะซื้อ ถ้าคุณซื้อตรงนี้เห็นไหมครับ คุณก็จะทำเงินได้กำไร ตรงนี้มาแล้วนะครับ แท่งสุดท้ายนี่คือณวันนี้นะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับเป็น day เพราะฉะนั้น1แท่งก็คือ1วัน แท่งเทียนเนี่ย1แท่ง1วัน แท่งนี้เป็นแท่งของวันนี้อันนี้เป็น real time นะครับเป็นออนไลน์เลยนะครับเห็นไหมครับตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่25กรกฎาคมนะครับเห็นไหมครับ25กรกฎาคม พอชี้ไปเนี่ยวันที่ด้านล่างแถบดำเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ มันเป็นสัญญาณซื้อที่คุณต้องเข้าซื้อวันนี้ จนถึงวันนี้คุณจะได้กำไรเห็นไหมครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย คุณเห็นไหมครับว่าคุณได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ ได้กำไรเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือประเด็นสำคัญในการ ทำเงิน ถ้าคุณรู้เทคนิคคุณจะทำเงินได้ แล้วถ้ามันอยู่ในเทรนที่คุณรู้ว่าเป็นเทรน bullish หรือเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนกระทิงนะครับคุณจะทำเงินได้ อย่างไม่สิ้นสุดนะครับคุณจะทำเงินได้อย่างไม่สิ้นสุดจนกว่ามีสัญญาณขายถามว่าตอนนี้มีสัญญาณขายหรือยังยังเพราะฉะนั้นคุณก็ถือไปเรื่อยๆเท่านี้เอง เห็นไหมครับง่ายไหมครับ ถ้าคุณอ่านเทคนิคเป็น คุณก็จะรู้จังหวะเข้าซื้อคุณก็ สามารถทำเงินได้แล้วคุณอ่านสัญญาณขายเป็นคุณก็จะรู้จังหวะขายคุณก็จะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างย้อนหลังให้คุณดูอันนี้คือปัจจุบันนะครับนี่ผมย้อนหลัง นะครับ เพราะว่าหมีเป็นยังไงช่วงนี้นะครับที่ขาลง ที่เส้นสีแดงตัดลงมาเนี่ย จุดนี้ก็คือสัญญาณขาย นะครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณเข้าซื้อตรงนี้เป็นยังไง มันลงไปอีก คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เห็นลงเยอะๆเข้าซื้อเลยถูกไหมครับกระโจนเข้าเลยถ้าไม่รู้เทคนิค นี่คือประเด็นที่คนติด และติดยอดดอย นะครับ เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือบิตคอยน์ พอเห็นลงกันเยอะคุณกระโดดเข้าถ้าคุณไม่รู้เทคนิคคุณเข้าแล้วเป็นไงครับพอเข้าซื้อลงต่ออีกเห็นไหมครับ คุณก็ติดดอยข้างบนแล้ว แล้วบางคนก็เห็นลงอีกซื้อเข้าไปอีกเป็นไงครับลงต่อ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คือภาวะ bearish หรือว่า ขาลง หรือภาวะหมีภาษาหุ้นเรียกว่าภาวะหมีนะครับถ้าเป็นแบบนี้เราไม่เข้าซื้อนะครับเราไม่เข้าซื้อ เรารอจังหวะ จนกว่ามันจะเป็นภาวะกระทิงแล้วเราเข้าซื้อนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น ภาพแบบเข้าใจง่ายๆแบบรวดเร็ว อันนี้ เป็นกราฟในอดีตผมจะยกตัวอย่าง อันเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับในอดีตของ Bitcoin ผมจะให้ ดูอย่างนี้ให้ดูตรงนี้แล้วกันคร่าวๆตรงนี้ ปี 20 เดือนตุลานะครับ เอาตรงเนี้ย มันเป็นจุดเข้าซื้อ มีสัญญาณบอกว่าตรงเนี้ย เส้นสีแดงตัดเส้นสีฟ้าขึ้นมาเป็นสัญญาณซื้อ ถ้าคุณเข้าตรงนี้ แล้วคุณถือ มันจะขึ้นต่อเนื่องและ จุดนี้เป็นภาวะ bullish หรือภาวะกระทิง คุณก็ไม่ต้องขายก็ได้ถ้าคุณยังไม่เห็นสัญญาณขายคุณก็ไม่ต้องขาย ถ้าคุณซื้อตรงนี้เนี่ย ผมจะชี้คุณว่า ตรงนี้นะครับราคามันเท่ากับ 11,000 ดอลลาร์นะครับ 11,000 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ แล้วไม่มีสัญญาณขายเราก็จะไม่ต้องขาย มันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ ยังไม่เห็นสัญญาณขาย เราก็ยังไม่ต้องขาย คุณก็ถือไปเรื่อยเนี่ยคุณก็ถือไปเรื่อย มันอาจจะปรับขึ้นปรับลงแต่ถ้าคุณรู้เข้าใจเทคนิค คุณจะทำเงินได้ มันจะขึ้นมาถึงจาก 10,000 กว่าเหรียญ ตรงนี้เป็น 60,000 กว่าเหรียญเห็นไหมครับในปี 21 เดือนเมษา ตรงนี้ เป็นไงครับ จากหมื่นกว่าเหรียญเป็น 60,000 เหรียญเนี่ยกำไรกี่เท่ากำไรกี่ 100% นะครับ ถ้าคุณเข้าใจเทคนิคเนี่ยคุณจะรวยมหาศาลข้อดีของ Bitcoin คือ เร็วกำไรเร็วแล้วก็ได้ เงินเนี่ย เป็นกอบเป็นกำอ่ะเป็นกอบเป็นกำแล้วก็เรียกว่าคุณ หมื่นเนี่ยจาก 10,000 เหรียญเป็น 60,000 เหรียญเนี่ย กี่เท่านะครับคุณคูณไปถ้า คุณลงทุน ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมพูดเกริ่นไปว่า Bitcoin เนี่ย คนที่ เมื่อก่อนผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ Bitcoin มัน ราคาเป็น ต้อง 60,000 เหรียญแล้ว1 Bitcoin เนี่ยมันเท่ากับล้านกว่าบาทแล้วอ่ะ ถ้าตอนนี้ 60,000 เหรียญเนี่ย คูณ30เข้าไป ก็ 18,000 ก็ 1,800,000 ไม่ใช่ 18,000 1,800,000 ประมาณนั้น1 Bitcoin ก็ 1,800,000 ถ้าคุณซื้อตอนที่ 10,000 เหรียญตรงที่ผมชี้ให้ดูเมื่อก่อนหน้านี้ 10,000 เหรียญคูณ30 หมื่นเหรียญ กลายเป็น 60,000 เหรียญนะครับ6เท่าอ่ะ นะครับเป็น6เท่าคูณ6อย่างนั้นอ่ะ คุณคำนวณไว้กันว่า คุณจะกำไรเป็นยังไงนะครับ6เด้ง6เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนที่ลง บิตคอยเนี่ยมันเริ่มต้นจากไม่ถึง1เหรียญด้วยซ้ำไปนะครับ คนที่เขารู้บิตคอยก่อนเนี่ยเขาซื้อตั้งแต่1บิตคอยไม่ถึง1บิตคอยไม่ถึง1ดอลลาร์ไม่ถึง1เหรียญน่ะ จนมาถึง 60,000 เหรียญน่ะคุณคิดดูว่ากำไรขนาดไหน นึกภาพไม่ออกเลยใช่ไหมครับกำไรขนาดไหน นะครับนี่คือ จะบอกว่า Bitcoin เนี่ยคนทั่วโลกเขาลงทุนแล้วก็เขาทำกำไรจาก Bitcoin กัน แล้วในภาวะปัจจุบัน ไม่ว่าเศรษฐี ดังๆเศรษฐีเมืองไทยเศรษฐีต่างประเทศเศรษฐีทั่วโลก เขาลงทุนใน Bitcoin นะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาลงรายละเอียดนะครับมันจะมี เยอะแยะ detail เยอะแยะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะเกริ่นเท่านี้นะครับและผมจะปิดท้ายว่าการลงทุน Bitcoin เนี่ย เมื่อก่อนผมคิดว่าโอ้1 Bitcoin เท่ากับล้านกว่าบาท แสดงว่าเราต้องมีเงินเป็นล้านถึงจะลงทุนได้ใช่ไหม ไม่จำเป็นนะครับ ผมจะบอกว่า เดี๋ยวผมจะบอกเลยถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยจะได้รู้เลยนะครับว่า1 บิตคอยเนี่ยบิตคอย มันจะมีจุดทศนิยม8หลัก นะครับบิตคอยมีทศนิยม8หลัก หมายความว่าไงหมายความว่า คุณไม่จำเป็นต้อง มีเงิน คือ มีทศนิยม8หลักเนี่ย หมายความว่า คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณมีเงินบาท นะครับ คุณมีถ้ากับว่าคุณมี100 บาทอ่ะ คุณก็ซื้อได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีเป็นล้านแปด หรือตอนนี้ถ้าเกิดว่าบิตคอยตอนนี้มันอยู่ที่ 40,000 กว่าเหรียญ นะครับ 40,000 เหรียญคูณ3ก็ล้านกว่านะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินต้องล้านกว่าหรอก ในเมื่อ1บิตคอยมันมี8ทศนิยม8หลักหมายความว่าคุณมีเงินหลักร้อย ก็ยังซื้อได้ ผมเคยเห็นคนที่มี ซื้อหลักสิบ ต่ำกว่าร้อยก็ซื้อได้เห็นไหมครับเพราะมันเป็นทศนิยม8หลัก มันก็ถ้าคุณซื้อหลัก ร้อยหลักพันหลักหมื่นมันก็เป็นทศนิยมจุดๆบิตคอยนั่นเองถูกไหมครับ มันมีได้ถึง8หลักอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ซื้อได้ แล้วความหมายคืออะไรแบบนี้ ก็ใครมีเงินเท่าไหร่ ก็ซื้อได้ ทุกเพศทุกวัย นะครับ เงินมากเงินน้อย ก็ลงทุนได้ นี่คือข้อดีของ Bitcoin นะครับข้อดีของ Bitcoin ไม่แปลกใจว่าทำไม Bitcoin เป็น ที่ นิยมเร็ว และ คนรุ่นใหม่ แม้แต่ คนกำลังเรียนนะเป็นนักศึกษา เด็ก วัยรุ่นผู้ใหญ่ เกษียณ ทุกระดับ ก็สามารถลงทุน Bitcoin ได้นี่คือข้อดีนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าผมก็จะมา สอนเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ให้เห็นภาพ คร่าวๆแล้วครับในการลงทุน Bitcoin นะครับใครเข้ามาย้อนหลัง นะครับก็ ฟังย้อนดูได้ มันเป็นประโยชน์ทำเงินได้จริง แล้วก็ ถ้าใครอ่านเทคนิคเป็นอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมสอนไป คุณก็ จะ มีเงินเท่าไหร่คุณก็ ทำกำไรกับมันได้ คุณไม่ต้อง ขายสินค้าคุณไม่ต้องสต็อกของ คุณไม่ต้อง นั่งทำงานเป็นพนักงานประจำ คุณอยู่ที่ไหนคุณมีมือถือเครื่องเดียว ใช้มือถือเครื่องเดียว คุณเทรดได้แล้ว นะครับ ผมคิดว่า นี่เป็นหนึ่งวิธีในการทำเงินที่ ผมมาบอกว่าอันนี้แหละ มันเป็นการทำเงินที่ง่าย แล้วก็ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว นะครับคุณเสกเงินกลางอากาศได้จริงๆก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ใครเข้ามาย้อนหลังก็ ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่คุณ อยากจะให้เห็นคุณก็ แชร์ไปด้วยนะครับกดแชร์ไปด้วย กดหัวใจกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อ คนที่มาฟัง นะครับแล้วเขาสามารถไปทำเงินได้มันก็จะเกิดประโยชน์เกิดกุศลต่อผู้แชร์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ